Dinosaur Fossil Hunter ย้อนเวลาหาอดีต ท่องโลกไดโนเสาร์ ได้เรียนรู้วิธีการขุดค้นและระบุชนิดของฟอสซิลไดโนเสาร์ พร้อมทั้งได้เรียนรู้เกี่ยวกับยุคสมัยที่ไดโนเสาร์เคยมีชีวิตอยู่ วันนี้ทีมงานห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอพระพุทธบาท จะพาทุกท่านเข้ามาสู่ยุคไดโนเสาร์ ยุคที่ทุกท่านไม่เคยสัมผัส พร้อมตะลุยและไปเรียนรู้กันเลย เทอราโนดอน เป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดตัวหนึ่ง แม้หลายคนจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นไดโนเสาร์บินได้ ยุคที่มีชีวิตอยู่ คือยุคครีเทเชียสตอนปลายประมาณ แปดสิบหกถึงแปดสิบสี่ ล้านปีก่อน สถานที่พบฟอสซิล พบในทวีปอเมริกาเหนือในพื้นที่ที่เคยเป็นทะเลตื้น พฤติกรรมเป็นนักล่าที่กินปลาเป็นหลัก โดยบินโฉบลงมาจับปลาในทะเล หรือบางครั้งอาจกินสัตว์น้ำตัวเล็กๆ และซากสัตว์ สไตรโคซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่โดดเด่น ด้วยเขายาวขนาดใหญ่บนจมูกและแผงคอที่มีหนามยื่นออกมาอย่างน่าประทับใจ สไตรโคซอรัส เป็นสมาชิกในกลุ่มไดโนเสาร์มีเขา ยุคที่มีชีวิตอยู่ ยุคครีเทเชียสตอนปลาย ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบสอง ล้านปีก่อน สถานที่พบฟอสซิล พบในแคนาดาและบางส่วนของสหรัฐอเมริกา พฤติกรรมเป็นไดโนเสาร์กินพืช ที่มีฟันกรามแหลมคมเรียงกันเหมือนกรรไกร ใช้สำหรับบดพืชแข็ง อาศัยอยู่เป็นฝูงเพื่อป้องกันตัวจากนักล่าเช่นไทแรนโนซอรัส ดิโพโดคัส เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินพืชที่ใหญ่ที่สุดและโด่งดังที่สุด ในยุคจูราสสิกด้วยลำตัวที่ยาว หางยาวและคอยาว ยุคที่มีชีวิตอยู่ ยุคจูราสสิกตอนปลาย ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านปีก่อน สถานที่พบฟอสซิลพบในทวีปอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะในรัฐไวโอมิง โคโลราโด และมอนแทนา พฤติกรรมไดโนเสาร์กินพืช ที่กินใบไม้จากต้นไม้สูงเช่นเฟิร์นและสน ใช้ฟันหน้าในการเกี่ยวใบไม้แล้วกลืนโดยตรง วิลอซิแรปเตอร์ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีชื่อเสียง ยุคที่มีชีวิตอยู่ยุคครีเทเชียสตอนปลาย ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปีก่อน สถานที่พบฟอสซิลพบในเขตทะเลทรายโกบีของมองโกเลียและจีน พฤติกรรม เป็นนักล่าที่มีความว่องไวและฉลาดมาก อาจล่าเป็นกลุ่มหรือออกล่าเดี่ยว และมักใช้กรงเล็บขนาดใหญ่ในการโจมตีเหยื่อ บางหลักฐานแสดงว่าอาจกินซากสัตว์ด้วย พลีซิโอซอรัส เป็นสัตว์เลื้อยคลานทางทะเลที่มีชื่อเสียง และน่าสนใจมากในยุคไดโนเสาร์ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นไดโนเสาร์โดยตรง แต่เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่ในทะเลซึ่งมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศทางทะเลยุคเมโสโซอิก ยุคที่มีชีวิตอยู่ยุคเมโสโซอิก สถานที่พบฟอสซิลพบในยุโรปและแหล่งฟอสซิลในพื้นที่ทะเลที่มีการสะสมตะกอนยุคจูราสสิก พฤติกรรมเป็นนักล่าที่ว่ายน้ำเก่ง ใช้ครีบในการว่ายน้ำแบบบินในน้ำ สเตโกซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ด้วยแผงกระดูกขนาดใหญ่บนหลังและหางที่มีหนามแหลม ยุคที่มีชีวิตอยู่ ยุคจูราสสิกตอนปลายประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ห้าสิบห้า ล้านปีก่อน สถานที่พบฟอสซิล พบในอเมริกาเหนือและบางส่วนของยุโรป พฤติกรรมอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ลำต้นต่ำ อาจเคลื่อนไหวช้าเนื่องจากลำตัวที่ใหญ่และขาหลังยาวกว่าขาหน้า ก่อนที่เราจะไปตะลุยกับการผจญภัยในครั้งต่อไป เราไปพบกับกิจกรรมสนุกๆ กับทีมงานห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอพระพุทธบาทกันต่อเลยครับ